ให้เหลือเพียงแค่ความทรงจำเท่านี้ฉันทำเธอเสียเวลามาทั้งนี้ ชีวิต อย่ากังวลถ้าเธอกำลังไปได้ดี เธอโปรดเก็บความทรงจำกลับไปและปล่อยฉันให้เธอเรื่องราวลำพัง ฉันรู้ทุกความรู้สึกและตัวก็ฉันพอเข้าใจว่าไม่มีทางที่จะให้รักเพิ่มมาได้ภาพฝันเราคงจบลงและเธอคงได้พบทางเดินที่ดี สักวัน ฉันขอบอกเธอเลยว่าตัวฉันเองก็เสียใจแค่ที่ฉันเคยฝากไว้ไม่รู้ว่ามันรักษายังไงฉันเลยขอลองปรับปรุงแต่มันก็เพียงแค่ชั่วคราวตรงนี้และฉันเอาไว้และให้จมอยู่กับเรื่องราว ให้เหลือไว้เพียงแค่ความทรงจำเท่านี้ฉันทำเธอเสียเวลามาทั้งนี้ ชีวิต อย่ากังวลถ้าเธอกำลังไปได้ดี วันนี้เธอคงสุดแล้วว่าเพราะเธอนั้นไปไม่บอกหมดแล้วความฝันที่เราเคยสร้างไม่เหลืออะไรให้ต่อและฤดูหนาวเดือนหน้าคงไม่มีเธอให้กอดให้เหลือไว้เพียงแค่ฉันและเก็บความรู้สึกตลอดไป จากนี้ไปฉันขอให้เธอนั้นโชคดีความฝันมุมลำแรงที่ให้เธอไปขอโทษทีความรักของเราที่สวยงามฉันคิดว่ามันคงไม่มีไปเริ่มต้นใหม่ให้มีความความสุขที่ไม่ผิดหวังนะคนดี ฉันรู้ทุกความรู้สึกและตัวก็ฉันพอเข้าใจว่าไม่มีทางที่จะให้รักเพิ่มมาได้ภาพฝันเราคงจบลงและเธอคงได้พบทางเดินที่ดีสักวัน ฉันขอบอกเธอเลยว่าตัวฉันเองก็เสียใจไอ้แผลที่ฉันเคยฝากไว้ไม่รู้ว่ามันรักษายังไงฉันเลยขอลองเอาปรับปรุงแต่มันก็เพียงแค่ชั่วคราวตรงนี้และฉันเอาไว้และให้จมอยู่กับเรื่องให้เหลือเพียงแค่ความทรงจำเท่านี้ฉันทำเธอเสียเวลามาทั้งนี้ ชีวิต อย่ากังวลถ้าเธอกำลังไปได้ดี วันนี้เธอคงสุดแล้วเพราะเธอนั้นไปไม่บอกหมดแล้วความฝันที่เราเคยสร้างไม่เหลืออะไรต่อและฤดูหนาวเดือนหน้าคงไม่มีเธอให้กอดให้เหลือไว้เพียงแค่ฉันและเก็บความรู้สึกตลอดไป